โอ้
อร่อยแซ่บ
อร่อยยังคะ
แซ่บแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเห็ดระโงก เห็ดระโงกก็เป็นเห็ดป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ คลิปนี้เราก็จะเสนอวิธีการแกงเห็ดระโงกแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรมั่ง ก็จะมี พริก หอมหัวแดง กะปิ ตะไคร้ ใบแมงลัก แล้วก็มีน้ำปลานะคะ แล้วก็นำพริกหอมหัวแดงกะปิมาโขลกรวมกัน จากนั้นเราก็นำน้ำไปใส่หม้อตั้งไฟให้เดือด แล้วนำพริกที่โขลกไว้ ลงไปใส่หม้อตามด้วย ตะไคร้บุบ และสิ่งสำคัญคือเห็ดระโงก แล้วก็ใส่น้ำปลาเพื่อปรุงให้มีรสชาติ ไปก็จะชิมนะคะ โอ้
อร่อยแซ่บ
อร่อยยังคะ
แซ่บแล้ว
โอเค
เรียบร้อย
ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลัก หลังจากนั้นเราก็จะตักใส่ถ้วย พอดีทางสวนของเราได้ปลูกต้นยางนาไว้รอบๆสวน จึงเป็นผลพลอยได้ทำให้มีเห็ดตามธรรมชาติเกิดขึ้นหลายชนิด เราจึงมีโอกาสได้ไปเก็บเห็ดมาทำกินกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ